สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยหลังเกมทีมชาติอังกฤษเจอโครเอเชียซะหน่อย เดี๋ยวมาตัดเกรดนักเตะกันไป สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาตัดเกรดนักเตะทีมชาติอังกฤษสักหน่อยครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมชาติอังกฤษเมื่อคืนนี้ที่ ถามว่าโอเคแหละผลสกอร์ออกมาสามารถชนะโครเอเชียได้1-0แต่ด้วยรูปแบบการเล่นแล้วก็ศักยภาพของนักเตะมันน่าจะได้มากกว่านี้แล้วมันเกิดอะไรเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ด้วยกัน เริ่มตั้งแต่ตอนแรกเลยครับคือแผนของทีมชาติอังกฤษที่เจอโครเอเชียเมื่อคืนเนี่ยทางเซาเกตเลือกเป็น 4-2-3-1 ก็คือให้แฮร์รี่เคนยืนหน้าเป้าส่วน 3 ตัวรุกนี่เลือกเป็นโฟเดนเมสันเมาท์แล้วก็สเตอร์ลิงซึ่งทั้ง 3 ใช้คำว่าทั้ง 3 คนเนี่ยมันรูปแบบการเล่นมันค่อนข้างคล้ายๆกันแล้ว ในใจที่เห็นรายชื่อตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะเล่นด้วยกันได้หรือเปล่านะครับส่วนกองกลางตัวรับ 2 ตัวเนี่ยเลือกเป็นดีแคนไลท์คู่กับคาวินฟิลิปนะครับส่วนตัวดีแคนไลท์เนี่ยจะยืนต่ำลงมายืนหน้าเซนเตอร์เลยคู่เซนเตอร์เนี่ยเป็นไทรอนมิง จอห์นสโตนขวาเป็นไคลวอลเกอร์ส่วนซ้ายเป็นทิปเปียผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ด คือเกมเมื่อวานนี้ ใช้คำว่าอะไรเกมเมื่อวานนี้ของทีมชาติอังกฤษที่เจอโครเอเชียช่วงประมาณ20นาทีแรกเนี่ยถือว่าเป็นช่วงที่เล่นดีที่สุดของเกมเลยก็ว่าได้เพราะว่าทีมชาติอังกฤษสามารถครองบอล ได้ค่อนข้างเยอะแล้วที่สำคัญคือสามารถเคาะแล้วต่อบอลเข้ากรอบเขตโทษของโครเอเชียได้ถึง3ครั้งแล้วมีโอกาสจบสกอร์ถึง2ครั้งตรงกรอบ2ครั้งด้วย แต่ไปติดเซฟลูกหนึ่งแล้วก็ชนเสาลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งยิงออกไปไหนก็ไม่รู้ แต่หลังจากนั้นปัญหาก็เริ่มเกิดตรงที่ว่าพอโครเอเชียเขาสามารถตั้งเกมได้ โครเอเชียกลับกลายเป็นทีมที่มีเปอร์เซ็นต์กลับมาครองบอลสูงกว่าในแนวรุกผมใช้คำว่านี้ครับเปอร์เซ็นต์ครองบอลในแนวรุกนั่นหมายความว่าทุกครั้งที่โครเอเชียได้ครองบอลอยู่ในแดนฝั่งตรงข้ามหรืออยู่ในแดนของฝั่งอังกฤษนะมีเปอร์เซ็นต์กว่า มีเปอร์เซ็นต์สูงกว่าที่อังกฤษครองบอลแนวรุกอยู่ในฝั่งของโครเอเชีย ซึ่งมันเป็นเรื่องน่าแปลกเพราะว่าเมื่อวานนี้ของ โครเอเชียใช้แผนมาน่าจะเป็น 4-5-1 แล้วแดนกลางของโครเอเชีย ที่ เล่นร่วมกันเนี่ยหลักๆ2ตัวที่ก็จะมีแค่โควาซิชกับโมดริช แต่ของอังกฤษเนี่ยมีกลางถึง5ตัวแต่กลายเป็นว่าโครเอเชียเนี่ยสามารถครองบอลทำเกมเคาะบอลได้เยอะกว่าอังกฤษใช้คำว่า จำนวนนี่เยอะมากๆงานของอังกฤษจะไปหนักเกี่ยวกับการเซตบอลหน้าประตูตัวเองระหว่างจอห์นสโตนเอยหรือแม้กระทั่งไทรอนมิงรวมถึงพิกฟอร์ดด้วยเมื่อวานนี้พิกฟอร์ดได้ใช้คำว่าได้สัมผัสบอลเยอะมากได้เปิดยาวจากกรอบประตูเยอะมากๆปัญหาหลักๆที่เห็นได้ชัดของทีมชาติอังกฤษในรอบนี้เลยก็คือ1เรื่องบอลแดนกลาง บอลด้านข้างเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะว่าพอเซาเกตเลือกที่จะเอาสเตอร์ลิงหรือโฟเดนหรือเมสันเมาส์ไปยืนเป็นหน้าต่ำหรือยืนเป็นวิงโดยธรรมชาติเนี่ย บอลข้างเนี่ย เปอร์เซ็นต์ทำเกมเนี่ยได้ค่อนข้างสูงอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่ว่าเซาเกตเลือกสลับ คือโฟเดนถนัดซ้ายไปยืนขวาสเตอร์ลิงถนัดขวาไปยืนซ้าย รวมถึงเมสันเมาส์ถนัดขวาไปยืนซ้าย มันเลยกลายเป็นว่าบอลมิติการ cross เข้ากลางประตูเนี่ยแทบจะไม่มีเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าส่วนหนึ่งทางโฟเดนเองหรือสเตอร์ลิงเองจะเป็นนักฟุตบอลที่ลักษณะชอบเลี้ยงตัดเข้ามา แล้วให้เพื่อนๆที่เป็นแบ็ค เติมขึ้นมาเป็นคน cross ให้แทน แต่เมื่อวานนี้ต้องยอมรับว่าทั้งคายวอลเกอร์แล้วก็ คีแรนทิปเปีย โอกาสที่จะเติมไปถึงริมเส้นและเปิดเข้ามาในประตูนี่แทบจะไม่มีเลย มันเลยกลายเป็นว่าฟุตบอลของอังกฤษ มันเลยมีมิติ ไม่ค่อยหลากหลาย มิติบอลในแดนกลางการเคาะการเข้าทำการทะลุช่องแทบไม่มี ใช้คำว่าหลังจากครึ่งแรก 20 นาที ใช้จนแทบจะถึงกับจบเกมเลยนะ แทบจะไม่มีจังหวะที่แบบ แทงทะลุช่องสวยๆ พิง 1 2 1 2 เข้าไปไม่มีเลย มันเลยกลายเป็นว่าฟุตบอลเมื่อคืนนี้ค่อนข้างอึดอัด มัน อึดอัดถึงแม้กระทั่งว่าเฮลิเคนเนี่ยอยู่บางจังหวะก็คือหายไปเลย 10 นาที 15 นาทีแฮร์รี่เคนเมื่อคืนนี้ได้บอลน้อยมาก ถ้าเทียบสถิติในการสัมผัสบอลหรือใช้คำว่าการส่งบอลเมื่อคืนนี้แฮร์รี่เคนได้สัมผัสบอลหรือส่งบอลน้อยกว่า จอร์แดนพิกฟอร์ดซะอีก พิกฟอร์ดเมื่อคืนนี้ใช้คำว่ามีส่วนร่วมกับทีมเยอะเลยครับ ทั้งลูก cross เอยหรือแม้กระทั่งเตะโยนยาวหรือว่าการเซตบอลหน้าประตูตัวเอง และอีกปัญหาหนึ่งที่เห็นได้ชัดของทีมชาติอังกฤษก็คือตัวกลางตัวรุก ที่เมื่อคืนนี้เซาเกตไม่เลือกกลางตัวรุกที่เป็นกลางตัวรุกธรรมชาติ 11 ตัวจริงที่เลือกลงไปกลางตัวรุกของเซาเกตคือเควินฟิลิป เควินฟิลิปนี่ถามว่าถ้า ในฟอร์มการเล่นของเขาจริงๆเขายืนพอๆกับดีแคนไลท์เลย ก็คืออยู่ระหว่างกลางสนามแค่นั้นเองเหยียบขึ้นมานิดเดียวไม่ได้ถึงขั้นแบบยืนไปเป็นหน้าต่ำหรือชิดกับแฮร์รี่เคนเลยทำให้ว่าระยะห่างของตัวแฮร์รี่เคนเองหรือแม้กระทั่งของคาลวินฟิลิปทุกครั้งที่มีการจ่ายบอลทางโครเอเชียดักบอลได้หมด เมื่อวานนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าโครเอเชียเล่นบอลค่อนข้าง มีแพลตฟอร์มที่ชัดเจนมากกว่าอังกฤษด้วยซ้ำมีการรับที่รัดกุมมีการโต้กลับที่ชัดเจนมีการขึ้นบอลที่เอาจริงๆมีการขึ้นบอลที่ดูดีกว่าทีมชาติอังกฤษด้วยซ้ำอังกฤษหลายๆช่วงการขึ้นบอลทางริมเส้นดูค่อนข้างสเปะสปะ ดูไม่ค่อย เหมือนไม่ค่อยได้ซ้อมด้วยกันมา อาจจะเป็นปัญหาหลักหรือเป็นปัญหาใหญ่ของเซาเกตเลยครับด้วยการที่มีนักเตะที่มีศักยภาพสูงๆหลายคนแต่พอสุดท้ายแล้วมันไม่มีตัวเชื่อมหรือตัวที่จะมาทำให้ทีมมันค่อนข้างแบบกลมเกลียวหรือเล่นด้วยกันได้ smooth เลยทำให้เนี่ยครับมันจึงเป็นคำถามตัวเป้งๆเลยว่าถ้าเป็นลักษณะนี้อังกฤษจะสามารถเข้ารอบลึกๆได้หรือเปล่า เพราะว่า ต้องยอมรับว่าเมื่อคืนนี้คู่แข่งของทีมชาติอังกฤษคือโครเอเชียก็ไม่ได้ ดูดีหรือดูเด่นมากกว่าเท่าไหร่นักด้วยคุณภาพนักเตะทั้งแดนหน้า หรือทางเซตกองหลังของโครเอเชียก็อยู่ในระดับที่ไม่ได้สูงมาก แต่กลับกลายเป็นว่าทีมชาติอังกฤษไม่สามารถทำอะไรได้เลย แล้วยิ่งมันเห็นชี้ได้ชัดอีกอย่างหนึ่งว่าโครเอเชียมีกลางอยู่2คนคือโควาซิชกับโมริชแต่2คนนี้มีอิทธิพลในเกมลุกมากกว่ากลาง5คนของทีมชาติอังกฤษด้วยซ้ำเนี่ยครับก็เป็นลักษณะใช้คำว่าเกมคร่าวๆแต่ก็ยังดีครับว่าเมื่อคืนนี้อย่างน้อยก็ได้จังหวะที่ทัปเปียตัดบอลในกลางสนามและแทงทะลุให้ทางสเตอร์ลิงยิงเข้าไปแต่ตามจริงลูกนี้ต้องชมแฮร์รี่เคนเลยเพราะว่าแฮร์รี่เคนเป็นคนวิ่งฉีกและดึงตัวประกบที่เป็นคู่เซนเตอร์ออกข้างทำให้สเตอร์ลิงหลุด ถือว่าเป็นจังหวะแล้วก็เป็นจังหวะเดียวทั้งเกมของคาวินฟิลิปที่แทงทะลุเข้าไปเลย แล้ว แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งของเมื่อวานนี้เลยก็คือสเตอร์ลิงใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองแล้วดูยังไม่นิ่ง ในหลายๆจังหวะที่ปกติสเตอร์ลิงถ้าช่วงที่ top top จะนิ่งกว่านี้เยอะแต่เมื่อวานนี้ใช้โอกาสค่อนข้างเปลืองเล่นบอลค่อนข้างยากแล้วที่สำคัญคือ ยังไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนเท่าไหร่ โอเคคราวนี้เรามาลองตัดเกรดทีมชาติอังกฤษดูกันหน่อยดีกว่าครับเพราะว่าแต่ละตัวเล่นได้เท่าไหร่อันนี้เป็นการประมาณการคร่าวๆเนาะไม่ได้อะไรมากอย่าไปซีเรียสอะไรมากข้อแรกคนแรกเลยครับจอร์แดนพิกฟอร์ดเมื่อวานได้ประมาณ6เพราะว่าเมื่อวานพิกฟอร์ดไม่ได้ทำอะไรเลยลูกหวาดเสียวถามว่ามีไหมแทบจะไม่มีเลยนะครับมีที่ทางโครเอเชียยิงตรงกรอบไปลูกเดียวแต่ลูกนั้นก็เห็นมาแต่ไกลแล้วก็เบามากพิกฟอร์ดก็รับได้ส่วนมากเกมของจอร์แดนพิกฟอร์ดจะเป็นการเซตบอลร่วมกับเพื่อนร่วมทีมมากกว่าการเคาะบอลกับไทรอนมิงหรือแม้กระทั่งจอห์นสโตนที่เหลือก็คือเป็นการเตะโยนข้ามไปในฝั่งของคู่ต่อสู้ที่เหลือก็ไม่ได้แทบทำอะไรเลยมาดูคู่เซนเตอร์ครับจอห์นสโตนไทรอนมิงได้6เหมือนกันครับผมจอห์นสโตนกับไทรอนมิงต้องยอมรับเมื่อคืนนี้เล่นได้ค่อนข้างดี แต่ก็ต้องยอมรับว่าบททดสอบของเมื่อวานนี้ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรมากมายด้วยรูปเกมของโครเอเชียที่มิติการเล่นของโครเอเชียก็ค่อนข้างจับทางง่ายออกข้างโยนออกข้างโยนเลยทำให้ไทรอนมิงกับจอห์นสโตนที่มีแพลตฟอร์มหรือว่ามีร่างกายที่สูงใหญ่อยู่แล้วเรื่องลูกกลางอากาศนี่เก็บกินหมดส่วนแถว2ของโครเอเชียเองก็ทำงานค่อนข้างยากเพราะว่ามีตัวดีแคนไลท์บล็อกไว้ให้อยู่ คนต่อไปครับคือเดแคไลท์สำหรับผมเมื่อคืนนี้ผมให้7เลยนะ คือถ้าในแนวรับหรือว่าเป็นแนวเขาเรียกว่ามินิแนวรุกอย่างเงี้ยดีแคนไลท์สำหรับผมว่าเมื่อคืนนี้เล่นดีที่สุด ด้วยความที่ว่าดีแคนไลท์เองเนี่ยเขาเป็นกลางรับอาชีพ เมื่อวานเนี่ยเขาจะยืนหน้าจอห์นสโตนกับไทรอนมิงอยู่ตลอดเวลา มันเลยทำให้ทุกครั้งที่มีการบุกของทางโมดริชหรือแม้กระทั่งการเติมเกมของโควาซิชเอ่ยดีแคนไลท์จะเป็นหน้าด่านแรก ที่เป็นคนคอยคุมจังหวะ พอหลุดดีแคนไลท์ปุ๊บไทรอนมิงกับจอห์นสโตนก็จะเข้ามาบล็อกทันเวลาจะมีจังหวะหลายๆลูกที่ไทรอนมิงหรือแม้กระทั่งจอห์นสโตนเข้ามาตัดบอลได้แต่สาเหตุที่สามารถเข้ามาตัดบอลได้เพราะดีแคนไลท์เบรกจังหวะตั้งแต่ตอนกลางสนามไว้ก่อนแล้วหรือเบรกจังหวะตั้งแต่ก่อนหน้าประตูไว้ก่อนแล้วเลยว่าดีแคนไลท์เมื่อคืนนี้อาจจะดูไม่หวือหวาแต่ถ้าโดยตำแหน่งหรือโดยผลงานผมว่า มี ใช้คำว่ามีผลกับทีมค่อนข้างเยอะเพราะด้วยรูปแบบการเล่นของดีแคนไลท์แล้วด้วยศักยภาพ ร่างกายความแข็งแรงมันเลยทำให้คู่เซนเตอร์เล่นง่ายมีกองกลางตัวรับแบบนี้ดีๆหนึ่งตัวนี้คู่เซนเตอร์เล่นง่ายเลยแทบจะไม่ต้องเป็นคนวิ่งไล่วิ่งไล่กวดเพราะหน้ากรอบเขตโทษดีแคนไลท์เขาจัดการไว้ให้หมดแล้วดีแคนไลท์เมื่อวานนี้ได้7นะครับผมอีกคนหนึ่งคู่ของดีแคนไลท์คือเควินฟิลิป เควินฟิลิปนี่เมื่อวานนี้เอาตรงๆได้ประมาณ7ครับถ้า เทียบจริงๆเพราะว่า1เลย1ได้แอสซิสต์ด้วยให้สเตอร์ลิงยิงเข้าไปส่วนหน้าที่อื่นๆก็เป็นการเหมือนการเชื่อมบอลเฉยๆแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ค่อยชอบใจของเควินฟิลิปคือ การเชื่อมบอลของเขาส่วนมากจะเป็นการเซตบอลอยู่กลางสนามแล้วก็ถอยให้เพื่อน การที่เชื่อมบอลแล้วไปเซตกับกองหน้าไปกับแฮร์รี่เคนหรือแม้กับโฟเดนหรือแม้กับทากับสเตอร์ลิงมันน้อยมากใช้คำว่ามันน้อยมาก เหมือนคล้ายๆว่าโครเอเชียเขารู้อยู่แล้วว่าลักษณะการเล่นของอังกฤษมันจะประมาณนี้เขาเลยดักพอดักปุ๊บมันก็เลยทำอะไรได้ยากเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยตัวเควินฟิลิปถ้าเป็นกลางโดยธรรมชาติจริงๆรูปแบบการเอาตัวรอดเขาจะดีหน่อยแต่เมื่อวานนี้ 1-1 นี้แทบจะไม่กล้าเลี้ยงเข้าไปเลย ลองคิดขำๆกับการถ้าสมมติเปลี่ยนตัวคาวินฟิลิปเป็นพวกแบบแจ็คกิลิตอะไรเงี้ย พวกนี้ก็สามารถคืออย่างที่บอกความสามารถในการเป็นกองกลางโดยธรรมชาติมันมีอยู่แล้วและที่สำคัญยังสามารถเลี้ยงกินตัวได้จ่ายบอลดีพวกนี้น่าในความคิดส่วนตัวนะน่าจะทำให้ทีมชาติอังกฤษมีผลงานที่ดีกว่านี้แต่อย่างน้อยได้แอสซิสต์หนึ่งก็เลยทำให้ตัวแควินฟิลิปได้ไปประมาณ7ครับผมคนต่อไปคือสเตอร์ลิงครับลาฮิมสเตอร์ลิง 6.5 ก็พอ <laughs> ลาฮิมสเตอร์ลิงเมื่อวานนี้เล่นไม่ค่อยดีใช้โอกาสเปลืองไม่ค่อยเข้ากับเพื่อนร่วมทีมเท่าไหร่มีความใช้คำว่าเล่นบอลเป็นเอกเทศมากเกินไปแต่อย่างน้อยเมื่อวานนี้ก็ทำประตูได้ให้ทีมชาติอังกฤษชนะอย่างน้อยก็เอาโอเคครับให้ 6.5 ก็โอเคประมาณนั้น อีกคนหนึ่งเมสันเมาส์ได้ประมาณ 6.5 เหมือนกันเมสันเมาส์เมื่อคืนก็เล่นดีครับแต่ด้วยความที่ว่าอย่างที่ผมบอกด้วยความที่ว่ากองกลางของทีมชาติอังกฤษเมื่อวานที่เป็นกลางตัวรุกมันเล่นเหมือนกันหมดเลยสเตอร์ลิงเอย โฟเดนเอยหรือแม้กระทั่งเมสันเมาส์เอยคือฟุตบอลสไตล์มันเหมือนกันหมดเลยอะ แล้วจะบอกว่ามันแย่งกันเล่นไหมมันก็ feel ประมาณนั้นได้เลยนะเคาะบอลไปเหมือนต่างคนต่างไม่รู้ว่าใครต้องเป็นคนขยับใครต้องเป็นคนวิ่ง แต่อย่างน้อยก็เอาโอเคครับสร้างประโยชน์ให้ทีมได้เยอะก็โอเคประมาณ 6.5 ครับ อีกคนถัดมาเป็นฟิลโฟเดนโฟเดนฟิลพอๆกันครับเซตนี้ 6.5 หมดเลย 3 คนสเตอร์ลิงเมสันเมาส์โฟเดนได้ประมาณ 6.5 หมดเลย คราวนี้มาดูเซต จะบอกว่าแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนตามจริงเมื่อวานนี้ผมไม่ให้คะแนนดีกว่า เพราะว่าถ้าให้คะแนนนะได้น้อยมาก เพราะ1แฮร์รี่เคนได้มีส่วนกับเกมค่อนข้างน้อย แล้วก็เปอร์เซ็นต์อย่าใช้คำว่าในการง้างเท้ายิงเลยครับ แค่มีจังหวะนี้ก็แทบจะไม่มีเลย ด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกคือไอหน้า 3 ตัวของทีมชาติอังกฤษมันยกแยกยกแยกกันอยู่ตรงนั้นอ่ะ มันเลยทำให้แฮร์รี่เคนเนี่ยทุกครั้งที่จะได้บอลคือแฮร์รี่เคนต้องดึงตัวเองลงมาต่ำต่ำบางทีต่ำมากแทบจะกลางสนาม ถ้าพอมาดึงอะไรนี้กว่าแฮร์รี่เคนจะกลับไปเป็นตำแหน่งหน้าเป้าเหมือนเดิมโอกาสมันก็จะไม่มีละเลยทำว่าเมื่อวานนี้ฟอร์มของแฮร์รี่เคนเลยไม่ตัดคะแนนดีกว่าครับ เพราะว่าโดยความคิดส่วนตัวไม่ใช่แฮร์รี่เคนเล่นไม่ดีแต่เพียงว่าแผนมันไม่ได้จัดแพลตฟอร์มมาเพื่อแฮร์รี่เคนสำหรับผมนะ ผมเลยว่าอย่างนี้ไม่ตัดคะแนนดีกว่าแฮร์รี่เคนก็เลยได้ปกติไป <laughs> คราวนี้มาดู 2 ตัวที่น่าจะพูดถึงเป็นมากที่สุดก็คือแบ็กซ้ายแบ็กขวาของทีมชาติอังกฤษ แบ็กซ้ายแบ็กขวาของทีมชาติอังกฤษเมื่อวานนี้ต้องยอมรับเลยว่าทั้งคายวอลเกอร์แล้วก็คีเรนเทปเปีย เกมรับอยู่ในเกรดที่ใช้ได้ ใช้คำว่าใช้ได้เลยครับ ทั้ง ทิปเปียนี่ก็โอเคคายวอลเกอร์นี่ก็ใช้คำว่าปิดทางเปริสิตนี่ก็แทบจะอยู่หมัดเลย แต่ก็อย่างที่ว่าครับด้วยความที่ว่าเปริสิตก็ไม่ใช่เป็นนักเตะที่มีความเร็วอะไรมากมาย จะออกไปด้านเทคนิคเยอะ มันเลยทำให้ตัวคายวอลเกอร์นี่ปิดเองไม่ยาก เพราะว่าถ้าเปริสิตจะตัดเข้ากลางก็มีดีแคนไลท์ซ้อนให้อยู่แล้ว เป็นปกติผมต้องบอกว่าตัวดีแคนไลท์เนี่ยค่อนข้างโอเค แต่ปัญหาหลักใหญ่ๆของคายวอลเกอร์เลยคือหนึ่งเมื่อวานนี้เสียบอลง่ายมาก เสียบอลง่ายง่ายเกินจริง ๆ แล้วที่สำคัญรูปแบบการเล่นของคายวอลเกอร์ที่อยู่ฝั่งขวากับฟิลโฟเดนหลายๆ ครั้งที่มีการเติมบอลหลายๆครั้งที่มีการทำเกมขึ้นไป คายวอลเกอร์ลักษณะเขาจะเหมือนอยู่ผิดที่ผิดเวลา อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่ตัวคายวอลเกอร์หรือว่าเป็นที่ตัวแผนของเซาเกตที่จัดมานะ บางจังหวะที่ควรเติมคายวอลเกอร์ก็ไม่ได้เติม บางจังหวะที่ควรรับคายวอลเกอร์ก็เติมอยู่ซะงั้น คือเข้าใจไหมว่าเมื่อวานเนี่ยคายวอลเกอร์เหมือน ไม่ยังเหมือนไม่เคยได้เล่นกับเพื่อนอะ แล้วพอมาลงมาเล่นก็เลยไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องวิ่งไปทางไหน ต้องเติมสุดไม่สุด พอจังหวะจะเติมสุด เพื่อนข้างสนามดันโยกออกซ้าย พอจังหวะไม่เติมเพื่อนก็ดันจะมาส่งทางขวา คือมันเลยทำให้กลายเป็นว่าคายวอลเกอร์เมื่อวานนี้เล่นแบบเหมือนผีเข้าผีออก แต่อย่างน้อยก็ยังคุมเปเรซิตได้ดีคายวอลเกอร์ก็ได้อยู่ประมาณ 6.5 แต่ก็เป็นปัญหาใหญ่สำหรับคายวอลเกอร์ในการเล่นฝั่งขวาเหมือนกัน เพราะปกติคายวอลเกอร์นี่ขึ้นชื่อเรื่องเติมแบบมันๆอยู่แล้ว ด้วยร่างกายด้วย speed แต่เมื่อวานนี้อย่างที่เห็นไม่แทบจะไม่มีโอกาสได้เติมขึ้นไปเปิดริมเส้นเลย พอจะเติมปุ๊บเพื่อนโยนไปบอลไปทางซ้ายคายวอลเกอร์ที่ตีตัวเปล่าไป2-3รอบอย่างเงี้ยพอจังหวะจะเติมจริงๆส่งบอลเสียอย่างเงี้ยมันเลยทำให้แบบน่าจะเป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องมีการแก้ไขครั้งในแมตช์หน้าตัดไปเนาะส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือคีเรนทิปเปียทิปเปียเหมือนคล้ายๆคายวอลเกอร์ครับแต่ทิปเปียจะค่อนข้างดีอย่างหน่อยตรงที่ว่าทิปเปียเล่นฝั่งซ้ายกับสเตอร์ลิงแล้วก็เมสันเมาเมสันเมาก็จะโยนมาฝั่งซ้ายเยอะมันเลยทำให้ทิปเปียมีโอกาสได้เซตบอลครองบอล เยอะ มากกว่าตัวคายวอลเกอร์แต่ก็ยังติดอยู่เหมือนเดิมเพราะว่าตัวสเตอร์ลิงกับเมาส์เนี่ยเขาเล่นกันอย่างเงี้ยยึกยึกยักยักมันเลยกลายเป็นว่าทิปเปียตามจริงเป็นตัวเติมสายมันเลยแต่กลายเป็นว่าเมื่อคืนนี้ก็แทบจะไม่ได้เติมเลยเพราะว่าเติมขึ้นไปสุดปุ๊บบอลเหมือนจังหวะโต้กลับเหมือนจะได้โต้กลับแต่สุดท้ายก็ดึงช้าคือเมื่อวานนี้อังกฤษเล่นบอลเหมือนเป็นไบโพล่า บางจังหวะควรโต้กลับควรดันถึงริมเส้นอ้าวดึงช้าซะงั้น บางจังหวะควรดึงช้าเอาโยนยาวเฉยเลยอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยกลายเป็นว่าเมื่อวานนี้ดูอังกฤษกับโครเอเชียแล้วแบบ คือในนัดเนี้ยอาจจะไม่มีปัญหาแต่นัดหน้าถ้าเจอทีมที่เขี้ยวกว่าหรือว่า ยาวไปจนถึงรอบน็อกเอาท์เจอทีมที่มีศักยภาพใกล้เคียงกันเนี่ยผมว่าอังกฤษในรอบนี้มีเหนื่อยเราอย่าลืมนะครับว่าอังกฤษเนี่ย ในซีซั่นเนี้ย ยูโรครั้งนี้อังกฤษถูกยกให้เป็นเต็ง2รองแค่ทีมชาติฝรั่งเศสแต่ฟอร์มนัดแรกที่เล่นเนี่ยผมบอกได้คำเดียวเลยว่ามีเหนื่อย พอไปถึงรอบน็อกเอาท์ที่เจอทีมใหญ่ด้วยกันหรือทีมที่มีศักยภาพใกล้ๆเคียงกันนี่ผมว่าน่าจะเหนื่อยแหละครับก็เนี่ยครับวันนี้ก็คุยคร่าวๆเนาะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ระหว่างอังกฤษกับโครเอเชียส่วนอีก2คู่เนี่ย ผมไม่ได้คุยนะเพราะว่าเมื่อคืนไม่ได้ดูหลับก่อนแต่ก็สกอร์ก็มีครับออสเตรเลียชนะมาซิโดเนียไป3-1ส่วนฮอลแลนด์เนี่ยชนะยูเครนไป3-2ถ้ายังไงลองไปหาไฮไลท์ดูกันเนาะแล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันคืนนี้ครับเดี๋ยวมีภาคบอลตอนกลางคืนเหมือนเดิมยังไงวันนี้แค่นี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีสวัสดีครับผม